ครับผม ก็ห่างหายกันไปนานนะฮะ เทศกาลสงกรานต์ก็กลับบ้าน ต่างจังหวัดนะครับผมก็ขอสวัสดี FC นะฮะแล้วก็ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมรับชมคลิปนี้นะฮะ ก็ยังอยู่นะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมสายแข็งนะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะกดติดตามไว้นะครับผม ให้เป็นกำลังใจให้สายแข็งได้ทำคลิปต่อๆไปนะฮะ วันนี้ก็เข้าป่าเหมือนเดิมกลับมาเป็น อยู่ในโหมดเดิมนะฮะ อยู่ในโหมดเดิมอยู่นะครับ <laughs> ก็กลับมาเป็น มนุษย์เงินเดือนเหมือนเดิมนะครับมนุษย์เงินเดือนเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ขอเป็นมนุษย์เงินเดือนสัก1 ปีก่อนนะครับก็เดี๋ยว เราค่อยไปเป็น สายล่ากันเต็มตัวนะครับผม <laughs> เดี๋ยวอดใจรอนิดนึงนะฮะ ขอ ทำภารกิจให้เสร็จสิ้นลุล่วงก่อนนะครับผม ก็วันนี้ก็เข้าป่านะฮะมา ที่เดิมนะครับผมที่เคยมากันเนี่ย ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ใบไม้ใบหญ้าก็ยังไม่ผลิใบนะฮะ ยังไม่ผลิใบใหม่นะฮะ ก็ วันนี้ก็มากับ สองตัวนะฮะ ตัวหัวระเบิด แล้วก็หัวโดมนะฮะ แต่วันนี้ สายแข็งก็ จะตามใจตัวเองนะฮะจะเอา ความชอบของตัวเองเป็นหลักนะครับวันนี้นะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ หัวระเบิดนะฮะล่ากับหัวระเบิดนะครับผม ก็จะล่ากับหัวระเบิดตัวนี้นะฮะ หัวระเบิด ตัว 16 เกรนนะฮะปะทะหนักนะครับผม ใครที่เคยใช้งานแล้วก็คอมเมนต์ได้นะฮะว่าการใช้งานของหัวระเบิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ หัวระเบิดของสายแข็งนะฮะ ใช้งานเป็นไงบ้างก็คอมเมนต์ใต้คลิป หรือว่าทักทายกันเข้ามาได้นะฮะ สำหรับท่านไหนที่เคยใช้งานแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ก็ หัวโดมก็ 18.2 เกรนนะครับตัวนี้นะ ก็ใครที่เคยใช้งานก็น่าจะรู้นะฮะหรือใครที่เคยเอาไป ลองแล้วก็น่าจะรู้นะครับกลุ่มเป็นยังไงนะฮะแล้วก็การล่าเป็นยังไงนะฮะสำหรับหัวโดมนะ แต่สำหรับสายแข็งแล้ว หัวโดมกับการล่านี่จะไม่ค่อยมาด้วยกันนะครับ นะ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับความชอบส่วนบุคคลนะฮะ สำหรับใครที่สั่งของเข้ามานะฮะเป็นระบบเก็บเงินปลายทางตอนนี้ยังไม่มีนะครับผม ก็ เป็นระบบโอนส่งก่อนนะฮะ แล้วก็ใครที่ ไม่กล้าโอนหรือติดขัดเรื่องโอนก่อนอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะฮะดูกันไปก่อนนะครับผม ก็ใครที่เคยใช้งานหรือเคยสั่งเข้ามา ว่าการบริการของสายแข็งเป็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์ได้นะฮะคอมเมนต์เข้ามาให้กับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ ได้ตัดสินใจได้นะฮะว่า คืออยากจะใช้งานแต่ไม่กล้าโอนอย่างนี้ก็มีนะฮะก็มีเหมือนกันนะครับผมหรือไม่สะดวกที่จะโอนเพราะ อยู่ในป่าในเขาอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ การ ระบบ เก็บเงินปลายทาง ของผมยังมีปัญหาอยู่นะฮะ ยังมีปัญหาอยู่นะต้องแจ้งแบบนี้นะครับผม ในช่วงนี้ก็ต้องเป็นระบบโอนส่งก่อนนะฮะ ก็ตามนั้นนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวเราล่ากับตัวนี้กันนะ ตัว 16 เกรนหัวระเบิดนะฮะหัวแฉกนะครับผม ใครที่ไม่เคยใช้งานก็ ลองดูนะฮะลองดู ท่านจะรู้นะครับว่าการปะทะหัวโดม กับหัวระเบิดตัวที่ผมชอบเนี่ย จะแตกต่างกันมากเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไป หาจุดซุ่มกันดีกว่านะครับวันนี้นะ น่าจะซุ่มนะครับวันนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไป ซุ่มกันนะครับไป
น่าจะเรียบร้อยนะฮะ ระยะซุ่มก็ไม่ได้ไกลนะฮะ เนี่ย นั่งอยู่ตรงนี้แล้วบินเข้ามาเกาะพอดีนะฮะเดี๋ยวเราไปเก็บตัวเก็บแต้มกัน เดี๋ยวเดินไปด้วยกันเลยฮะ ระยะก็ ไม่ได้ไกลนะ <laughs> ประมาณสัก15 ถึง 18 เมตรประมาณนี้นะฮะ นกเขานะ ก็มีเข้ามาเรื่อยนะครับแต่ว่า ฝนก็กำลัง มืดมาแล้วนะฮะดูนู่นเลย <laughs> มืดมาแล้วนะฮะ เจอตัวแล้วนะครับ เจอตัวแล้วนะ นู่นนะฮะ นู่นนะครับ น่าจะเละเทะเลยนะฮะ สำหรับหัวระเบิดนะ <laughs> ถ้าโดนเต็มๆก็เละนะฮะ ตัวขนาดนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเก็บตัวเก็บแต้มไป เดี๋ยวเก็บแต้มไป ที่เดิมนะฮะ ไปครับ ไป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 ซุ่มกันต่อดีกว่า ไป ก็กลับมาจุดเดิมแล้วนะ แต้มแรกนี่ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนเก็บนะฮะ น่าจะอยู่อีก ไม่ได้นานนะครับ เพราะว่า ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม ท่านไหนได้ยินบ้างครับ <laughs> เสียงฟ้านะฮะ เสียงฟ้าร้องห้อมห้อมอยู่นะฮะ กำลังมาบึ้มบั้มบึ้มบั้มแล้วนะฮะ อาจจะซุ่มอีกสักพักหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดไม่มีตัวไม่มีอะไรเข้ามาก็น่าจะ เก็บของกลับแล้วนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกตอก หัวโดมนะครับ หัวระเบิด หัวแหลมนะครับ ลูกสลักหัวรูนะฮะ แล้วก็ตัวหัวตัดนะครับผม ก็ ถ้าไหนที่เคยใช้งานตัวไหนแล้ว ใช้ดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ได้นะฮะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม อ๋อ เดี๋ยวเราไปซุ่มอีกสัก นิดนึงนะฮะ ดูก่อนว่าฝนมันจะลงหรือเปล่านะ มืดมาแล้วนะฮะ นู่นเลย นู่นเลยครับ <laughs> มืดเลยนะฮะ เดี๋ยวดูมืดเลยนะครับ FC ท่านไหนอยู่แถวไหนบ้าง ทักกันเข้ามาได้นะครับ ทักกันเข้ามา พูดจากัน ออก ให้ความคิดเห็นกันได้นะฮะ ว่าลูกที่ท่านที่เอาไปใช้งานของSK นะฮะ ใช้งานดีหรือไม่ดียังไงก็พูดคุยกันนะ ในคอมเมนต์นะครับผม หรือท่านไหนที่ อยู่ในโซนไหน อยากทักอยากทายเข้ามาก็ เข้ามาพูดคุยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปซุ่มกันต่อนะ เผื่อมีตัวมีแต้มเข้านะฮะ ไปครับ ร่วงบนหลังตึกนะฮะ น่าจะเอาตัวไม่ได้นะครับ เอ้ย ถ้าร่วงลงมาฝั่ง หัวมุมนะฮะ ฝั่งข้างล่างก็คงจะเอาตัวได้นะฮะ แต่ว่านี่ ร่วงหลังตึกนะครับ ไม่ได้นะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไป ซุ่มกันต่อดีกว่า หาตัวใหม่ดีกว่านะครับ หาตัวหาแต้มใหม่ดีกว่านะฮะ ดูท่าแล้วนะ ฝนน่าจะลงจริงๆนะครับ ผมน่าจะได้เก็บของนะฮะ ก่อนที่ฝนจะลงเม็ดนะครับผม ครับผม วันนี้ก็ มากับสองตัวนี้นะฮะ ตัวหัวโดมแล้วก็หัวระเบิดนะครับ แต่ผมเลือกใช้หัวระเบิดนะฮะ ฝนน่าจะลงเม็ดนะครับผม วันนี้ก็เก็บแต้มมาได้2แต้มนะฮะ สำหรับหัวระเบิดนะ ตัวหนึ่งก็เละเลยนะฮะ เจอหัวระเบิดนะหนู นะฮะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ฝนกำลังตกนะฮะ ฝนกำลังลงเม็ดนะฮะ ผมขอเก็บของกันแล้วนะ ใครที่สั่งของเข้ามาเป็นแบบเก็บปลายทางนะครับ ตอนนี้ก็ ยังส่งปลายทางไม่ได้นะฮะ ใครที่ยังไม่พร้อมก็ยังไม่พร้อมที่จะโอนก็ไม่เป็นไรนะฮะ ดูกันไปก่อนนะครับผม สำหรับใครที่เป็นระบบโอนก็สั่งได้เลยนะครับ สั่งของได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ